ช่วงนี้เรามาที่ข่าวสารคนพิการกันก่อนเลยครับ ข่าวสารคนพิการวันนี้อยากจะบอกเล่าเรื่องราวของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพครับ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาที่มีความต้องการพิเศษ เข้าศึกษาต่อในระดับชั้น ปวส แบบเรียนรวม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยมีสาขาวิชาและประเภทความพิการที่เปิดรับต่อไปนี้ครับ สาขาแรกนะครับ นั่นก็คือสาขาวิจิตรศิลป์ครับ สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ สาขาที่สองก็คือสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาที่สามก็คือสาขาวิชาการตลาดครับ เปิดรับสามสาขา สิบ คนนะครับนะครับ สิบ คนเท่านั้นนะครับ และแต่ละคนแต่ละท่านที่ได้เข้ามาเรียนเนี่ยจะได้ทุนสนับสนุนรายเดือนคนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเลยนะครับ คุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันหน่อยนะครับ ต้องสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ หรือม หก และระดับ ปวช หรือเทียบเท่า จะม หก ก็ได้หรือ ปวช ก็ได้เทียบเท่าได้นะครับ และประเภทความพิการก็คือออทิสติกนะครับ พิการทางด้านการเรียนรู้ แล้วก็ แอล ดี นะครับ มีบัตรประจำตัวคนพิการ อายุต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีครับ เกรดเฉลี่ยรวมสะสมต้องไม่น้อยกว่า สองจุดห้า นะครับ เปิดสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ อาคารอำนวยการชั้น สอง ห้องทะเบียน หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม หรือจะติดต่อไปได้ที่คุณครูปุ๊กนะครับ คุณครูปุ๊กมีหมายเลขโทรศัพท์มือถือด้วย นั่นก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หก หก เก้า แปด ครับ อ่านะฮะ ติดต่อกันไปได้เลยครับ ใครที่อยากจะเข้าไปเรียนต่อในระดับชั้น ปวส เรียนรวมเลยนะครับ เรียนกับคนทั่วไปเลยนะครับ ในสาขาวิชาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และก็สาขาวิชาการตลาดนะครับ สิบ คนเท่านั้นครับนะมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยนะ เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าใคร ยังฟังไม่ทันนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่รายการของเราครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม มีน้องๆ ทีมงานคนขยันคอยรับเรื่องราว แล้วก็ คอยให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ นอกจากรายการเราจบไปแล้วนะครับ อยากจะทราบเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมก็เบอร์นี้แหละครับนะฮะ เอาย้ำกันอีกทีนะ นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอในขณะนี้นะครับ วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพครับ